ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวิโตทินังเปตานังปะกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปรินสังกปาจันโทปนโสยถามเนโช ติระโสยถาสัพเพติโยวิวัสสันตุสัพพโลโคบินัสโต มันเตภวัตวันตรายโยสุขีทิกายโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังปุตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง พุทโธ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  พุทโธ สติ ความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว เรียน ธรรมะเนี่ยโห เรียนไม่จบ สติอย่างเดียวเรียนไม่จบ สติความระลึกได้ มันเดี๋ยวมันขาดมันเกินสติ เดี๋ยวขาดสติ ทำอะไรก็ผิดไปแล้วก็ขาดสติ ทำไมไม่ให้มัน อย่าให้มันขาดนะ ไม่ให้ขาดสติแล้วก็ต้อง มีความระลึกนึกได้ก่อนทำก่อนพูดก่อนคิด อย่าให้มันขาดเลย ให้มันมีสติอยู่เสมอมันก็ ทำอะไรมันก็ไม่ผิดว่างั้นเถอะ นี่มันจะขาด เห็นว่าขาดสติแล้วมันขาดอะไรมั้ง ขาดอะไรมันก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าขาดสตินี่มันโอ้โห คนเราเนี่ยมันชอบให้หาอะไรมาทำให้สติมันขาด มันชอบไปอย่างนั้นนะ คนส่วนมากมันชอบไปงั้น คือว่าทำอะไรมันไม่ได้คิดก่อนอ่ะ มันคิดเมื่อทำไปแล้ว มันผิดแล้วก็ ขาดสติ ทำยังไงจะมันไม่ให้ขาดสติ มันก็ต้องนึกถึงพุทโธพุทโธพุทโธ พุทโธเนี่ยทำให้สติเกิดขึ้น ฉะนั้น ตัณหา คือความทะยานอยากเนี่ย คนมันก็ต้องมีความอยากเป็นธรรมดานะ แต่ว่าไอ้สติ ถ้ามันขาดสติแล้วว่าไอ้ความอยากมันก็ขึ้นหน้า ขึ้นเข้าไปข้างหน้าเด้อ เดิมมันอยู่ข้างล่างนะ พอสติขาดสติมันก็ขึ้นหน้า ถ้าเรามีสติอยู่เสมอเสมอ ให้จิตใจของเราเนี่ยมัน มีสติอยู่เสมอเสมอ มันก็มันขึ้นหน้าให้ มันเดินขึ้นหน้าเขา ว่างั้นเถอะ ถ้าการทำการพูดการคิด ของเรามันปล่อยให้ล้าหลัง มันก็เรียกว่าขาดสติแล้ว การที่เราจะทำให้จิตใจมัน มีสติอยู่เสมอนั้น มันยาก เพราะไอ้ ตัณหาความทะยานอยาก มันอยู่ข้างหน้าแล้วมันอยู่ทั่วไปอ่ะ ตามหลักพระก็ว่า ทวารหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่มันอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันไปดูไอ้มองไปก็ ทางกาย ทางตามองไปก็เห็นไอ้น้อยนี้ เห็นสวยเห็นงาม ก็ เริ่มขาดสติแล้ว ต้องระมัดระวังไม่ให้ สติ มันขาด เราก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ความระมัดระวังนั้นมัน ก็ยากอีกเลย โอ้โห เพราะตาหู หูได้ยินเสียง โอ้ได้ยินเสียงดีบ้างไม่ดีบ้าง เสียงนินทาบ้างเสียงสรรเสริญบ้าง เราก็น้อมจิตใจมันก็น้อมไปทางนั้น เสียงเขาด่าเขาว่ามันก็ ไม่พอใจ มันไม่พอใจเสียง ที่จริง ตามหลักบอกว่า ให้มันได้ยินเสียงให้มันอยู่ตรงนั้นนะ ได้ยินหนอ ยินหนอยินหนอยินได้ยินหนอเสียงนะ ให้มันอยู่ตรงนั้น อย่าให้มันเพ้นพ่านไป ไอ้เขาด่าเขาว่าได้ พอเขาด่าเขา ได้ยินเสียงว่าเขาด่าเรา เขาด่าว่าไอ้โน่นไอ้สัตว์ไอ้ เหี้ยไอ้อะไรไม่รู้มันว่าสุดแท้จะว่าไป ไอ้เรามันไปจับอยู่กง ไอ้ที่เขาว่านั่นนะ ไอ้ทางธรรมะเขาบอกว่าให้มันอยู่กงว่าได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเสียงนอกเสียงนอก มันก็เท่านั้นมันก็จบนะ มันไปตามไอ้ความอยาก ไอ้ที่ไอ้ เขาว่าอยู่ ว่าไอ้มึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้อะไร ให้ตะกวด ให้ตะกวดไอ้เหี้ยไอ้ แต่ไอ้ตัวเงินตัวทอง แล้วไปติดอยู่ตรงนั้นแหละ คนเราเนี่ยมักไปติดอยู่ตรงนั้นนะ พละความ ถ้ามันไปติดอยู่ตรงนั้นเรามันก็ ไม่ไปถึงไหนอ่ะ ธรรมโมธรรมะมันไม่ไปถึงไหน มันไปติดอยู่กับรูปเสียงกลิ่น ได้ยินกลิ่นดีบ้างไม่ดีบ้าง กลิ่นนี้ดีเราพอใจกลิ่น นี่ไม่ดีไม่พอใจเหม็นอะไรบ้าง โอ้จิตมันก็ เขาให้ ในธรรมะก็บอกให้ว่ามา เสียงมันยินก็จะสักว่าได้ยิน เสียงก็สักได้ยินพอเสียงเสียงเนาะ ยินเนาะ เหม็นเนาะ โอ้ดีเนาะไม่ดีเนาะ ยาก เรียนจะให้จบธรรมะเนี่ย ตายแล้วตายเปล่า ไม่จบธรรมะ มันไม่จบหรอก รูปเสียงกลิ่นรส มันติดอยู่ทำนี้เรียกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มันติดอยู่รูปติดเสียงบ้างรูปบ้าง กายบ้างอะไรบ้าง ติดอยู่ตรงนี้ไปไม่ถึงไหน เดี๋ยวเขาว่า มันเดี๋ยวก็เกิดบ่อยๆตายบ่อยๆตายบ่อยๆมันก็เกิดบ่อยๆเกิดแล้วมันก็ตาย ว่ามัน แล้วมัน เหมือนกับไอ้ลูกไม้ เมล็ดพืช ไอ้ความยินดียินร้ายเปรียบเหมือนเมล็ดพืช ถ้ามันยังไม่เอาไปเผาไฟ เอาไปลวกน้ำร้อน นานๆเขา มันก็ตายหมดมันไม่เกิด เรานี่ มันยังมีความยินดียินร้ายอยู่ เดี๋ยวก็เกิดใหม่อีกเขาว่างั้นนะตามหลัก เหมือนกับพืชนะ ไอ้พวก มี บรรดาไอ้พวก พืชทั้งหลายที่กินได้บ้าง กินไม่ได้บ้าง เราได้เมล็ดมาก็ไปเพาะ ตราบใดที่มันยังมี พีชะ มี ที่จะเกิดเป็น ต้นเป็นเถาเป็นอะไรนะ เม็ดมัน ยังดีอยู่ว่างั้นนะ มันก็เกิดขึ้นอีก เรามัน คนบอกว่าโอ้กูไม่อยากเกิดเลยว่างั้น โอ้โห มันไม่อยากเกิดมันทำยังไงฮะ ก็ทำงานอยู่ธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันก็เกิดอยู่ดีอ่ะ เหมือนอย่างว่า พวกเราเนี่ยเหมือนกับเมล็ดพืช มันยังไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกเผา ไม่ถูก ต้มน้ำร้อน เดี๋ยวมันก็เกิดอีก ไอ้ว่าไม่อยากเกิดมัน ก็พูดได้มันไม่อยากเกิด เขาเกิดแล้วมันเป็นทุกข์ ทำยังไงไม่ให้มันเป็นทุกข์ มันก็ต้องให้มีสติ สติ ความระลึกได้นะ ให้ทำไงก็ให้ปราศจากโทษทำอะไรอะไรก็ให้ มันไม่ให้มีโทษ เราก็จะพ้นจาก ไอ้ที่ว่าไม่อยากเกิดผมก็ไม่เกิดหรอก เรายังมีความยินดียินร้ายเนี่ยความยินดียินร้ายเนี่ยมัน เป็นของโลก เป็นของโลก เรายังมีความยินดียินร้ายแล้วมันก็ เราก็ต้องเกิดมาเป็นพลโลกอีก เป็น พืชมันยังมี ฉะนั้นคนที่ ไม่อยากเกิดนะ ก็ต้อง ให้มีสติสัมปชัญญะมีสติความนึกได้ ไอ้สิ่งที่ชั่วร้ายเราไม่เอาไม่เอา โลภโกรธหลงเราก็ไม่เอา โทสะปฏิปโทสะร้ายเราก็ไม่เอา เราเอาสิ่ง ที่เป็นประโยชน์ ไม่ทำร้ายใครไม่พูดจาว่าร้ายใครใคร ฉะนั้นขอให้ญาติโยม ไม่อยากให้เกิด ไม่อยากเกิดอีก ก็ต้องมีสติสัมปชัญญะ ที่จะเป็นพระอริยเจ้าหมดนะ มีสติสมบูรณ์นะ ก็พระอริยเจ้ามีสติสมบูรณ์ ท่านมีสติสมบูรณ์ เรานี่มันไม่สมบูรณ์มันขาดขาด ขาดขาด เกินเกินขาดขาด เดี๋ยวมันก็ต้องมาเกิดอีกก็ว่ากันนะ เอาละ ใครอยากเกิดไม่อยากเกิดมันก็ช่างมัน ถ้าไม่อยากเกิดแล้วก็มีสติสัมปชัญญะดี แต่สิ่งที่ชั่วร้ายเราก็ไม่เอา โลภโกรธหลงเราก็ไม่เอาโทสะคิดโทสะร้ายกับใครเราก็ไม่เอาใจมันก็ผ่องใส เรียกพุทโธ สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ใจผ่องใส ใจผ่องใส ไว้กันนะ หลวงพ่อ หลวงพ่อสด สัมมาอรหัง ว่า โอ้ย บางคนที่เขาได้แล้วก็ ได้ทำของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำโอ้ยมันง่ายอย่าตาย หายใจออกหายใจเข้าอาจจะเท่าไร โอ้เราแล้ว ตามเนน ไปอยู่วัดหลวงพ่อสดนะ ปากน้ำภาษีเจริญนะ ไปเรียนกรรมฐานนะไปกี่ปีแล้วเนน2 ปีแล้วครับ ได้อะไรบ้าง ไม่ได้อะไรเลย โอ้แปลว่ายาก มันสมาละหัง มันก็ได้สมาละหังอยู่นั่นแหละ มันไม่ไปถึงไหนจุดมุ่งหมายมันไปถึงไหนก็ไม่ สั่งมาละหัง สร้างตึกสร้างบ้านโอ้โห หลวงพ่อบอกบุญพุทธสร้างนี้ได้ไปขึ้นสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ โอ้ทำจนหมดตัวไม่มีอะไรนะ มีที่ดินก็เอา ถวายวัดหมดเลย โอ้โห หลวงพ่อไม่ไหว หลวงพ่อธรรมชโยไม่ไหวโอ้โหเดี๋ยวนี้มุดดินไปอยู่ที่ไหนไม่รู้ เราก็ยอม ทำบุญทำทานจนหมดตัว ทำให้มันเหลือบ้างหน่อยกินบ้างสิโอ้โหจะไปเอาสวรรค์ชั้นโน้นชั้นนี้ ไม่ต้องเอาแล้ว เราทำนิดๆหน่อยๆมันก็ได้เองนะ โอ้ เดี๋ยวแลกกับเงินตรา 100กันได้สวรรค์ชั้นนั้น200ได้โอ้โหชั้นนั้น โอ้300 400 1,000ก็ได้สวรรค์ชั้นนู้นโอ้โหสวย วางพระหลอกแล้วกันนะโยม คนเราก็ พระเราก็ ทำตอนนั้น ได้สวรรค์ชั้นนั้นชั้นนั้น สัมมาละหัง โอ้ หมดเลยบางคน ให้หมดเลยถวายวัดหมดเลย ถ้าถวายวัดหมดเลยแล้วไปที่ไหนกินที่ไหนล่ะ ต้องอยู่กับวัดเลย ต้องอยู่กับวัด ขอญาติโยม ก็ ทำแล้วให้มันเหลือบ้าง ไปทำเอาสวรรค์ชั้นโน้นชั้นนี้ ให้เหลือบ้าง โอ้โหเราให้หมดแล้วก็ แล้วกินยังอ่ะจะกินอะไร ที่ดินที่ดอนก็ให้ถวายวัดหมดแล้วไปทำมาหากินที่ไหน ก็ต้องมาอยู่วัด โอ้อยู่วัด ไม่ไหว ฮะพุทธังรักษาธัมมังรักษา รอดปลอดภัยธรรมังรอดปลอดภัย สังฆังรอดปลอดภัย เอาละ